หนังสือมหัศจรรย์ค่ะ คุณรอนดาเบิร์นพาเรามาถึงบทที่ 4 นะคะ ของหนังสือ The Magic ชื่อว่าหนังสือมหัศจรรย์ค่ะ ในบทนี้ค่ะพี่ว่าอ่านแล้วมีเนื้อหาสาระที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ก่อนที่จะนำเข้าสู่ปฏิบัติการมหัศจรรย์วันที่ 1 นะคะ บทนี้ค่ะ คุณรอนดาเบิร์นจะปูพื้นให้เราอย่างยอดเยี่ยมเลยว่าทำไมต้องเป็น 28 วันทำไมต้องฝึกทุกวันนะคะ มีความสำคัญมากๆนะคะ แล้วคุณรอนดาเบิร์นจะพาเราไปเขียนความฝันด้วยค่ะ Dream ของเราคืออะไรนะคะ มาเริ่มต้นกันด้วยคำกล่าวนะคะ ของท่านประธานาธิบดีคนที่ 35 ของสหรัฐอเมริกาค่ะ ท่านคือประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีนะคะ ในปี 1917 ถึง 1963 ค่ะ ท่านกล่าวไว้ว่า ขณะแสดงการสำนึกรู้คุณ เราต้องไม่ลืมว่าการสำนึกบุญคุณอันสูงสุด ใช่เพียงการเอ่ยถ้อยคำออกมา หากต้องให้เป็นเนื้อเดียวกับชีวิตค่ะ นั่นหมายความว่าไม่ใช่เพียงกล่าวคำขอบคุณเท่านั้น แต่ต้องกล่าวด้วยความรู้สึกนะคะ อย่างที่คุณรอนดาเบิร์นพูดไปในบทที่แล้วนะคะ ด้วยความรู้สึกค่ะ ให้เป็นเนื้อแท้กับตัวเรานะคะเพื่อนๆเรามาเริ่มฝึกการกล่าวขอบคุณที่เป็นเนื้อแท้ที่ออกมาจากความรู้สึกจริงๆของเรานะคะ ในหนังสือเล่มนี้มีปฏิบัติการมหัศจรรย์อยู่ 28 รูปแบบ ซึ่งได้รับการออกแบบไว้เป็นพิเศษนะคะ เพื่อให้คุณเรียนรู้วิธีการใช้พลังมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณในการปฏิรูปสุขภาพ เงินทอง การงาน และความสัมพันธ์ของคุณ และเพื่อทำให้ความปรารถนาอันเล็กน้อยที่สุด และความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคุณเป็นจริง คุณจะได้เรียนรู้วิธีปฏิบัติการสำนึกรู้คุณ เพื่อการสลายปัญหา และการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ด้านลบๆด้วย คุณจะประทับใจเมื่อได้อ่านความรู้ในการเปลี่ยนชีวิตเล่มนี้ แต่หากไม่นำสิ่งที่เรียนรู้ไปปฏิบัติ ความรู้จะหลุดลอยหายไปและโอกาสดีๆที่จะดึงดูดมาเปลี่ยนชีวิตคุณก็จะมลายไปอย่างง่ายดาย เพื่อให้มั่นใจว่าสิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้น คุณจำเป็นต้องปฏิบัติการสำนึกรู้คุณตลอด 28 วัน เพื่อให้เซลล์และจิตสำนึก เพื่อให้เซลล์และจิตใต้สำนึกของคุณอาบชุ่มไปด้วยสิ่งนี้ เช่นนี้เองจึงจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้อย่างถาวรค่ะ ต้องลงมือปฏิบัติเท่านั้นและปฏิบัติ 28 วันอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อนๆค่ะ หนังสือมหัศจรรย์ กล่าวว่า ปฏิบัติการมหัศจรรย์ แต่ละครั้งคือขุมทรัพย์แห่งคำสั่งสอนลี้ลับที่จะขยายความรู้ให้คุณในหลายวิถีทาง ปฏิบัติการแต่ละครั้งจะทำให้คุณเข้าใจว่าชีวิตทำงานอย่างไรมากขึ้นมากขึ้นทุกทีและการมีชีวิตที่คุณใฝ่ฝัน ช่างเป็นเรื่องง่ายเหลือเกิน คุณรอนดา เบิร์นแบ่งปฏิบัติการมหัศจรรย์ 28 วันออกเป็น 3 ช่วงนะคะ ปฏิบัติการ 12 ครั้งแรกใช้พลังแห่งการสำนึกรู้คุณอันมหัศจรรย์สำหรับสิ่งที่คุณมีในขณะนี้ และสำหรับสิ่งที่คุณได้รับมาแล้วในอดีต นะคะ 12 ครั้งแรกสำหรับสิ่งที่คุณมีในขณะนี้และสิ่งที่คุณได้รับมาแล้วในอดีต เพราะหากคุณไม่สำนึกรู้คุณในสิ่งที่คุณมีและสิ่งที่คุณได้รับแล้วความมหัศจรรย์จะไม่ทำงาน
这一次
และคุณก็จะไม่ได้รับมากขึ้น
我真的睡着了。
ปฏิบัติการ 12 ครั้งแรกนี้จะช่วยทำให้ความมหัศจรรย์แห่งการสำนึกรู้คุณเริ่มต้นทำงานได้ทันท่วงทีค่ะสำคัญมากๆนะคะใน 12 ครั้งแรกค่ะ ปฏิบัติการ 10 ครั้งถัดไป 10 ครั้งถัดไป ใช้พลังแห่งการสำนึกรู้คุณอันมหัศจรรย์เพื่อความปรารถนาความฝัน และทุกสิ่งที่คุณต้องการค่ะ ทุกสิ่งที่คุณต้องการความฝัน และ ความปรารถนา ผ่าน ปฏิบัติการ 10 ครั้งนี้ไปคุณก็จะสร้างฝันให้เป็นจริงได้ และจะเห็นสภาวะแวดล้อมในชีวิตเปลี่ยนแปลไปอย่างน่ามหัศจรรย์ ปฏิบัติการ 6 ครั้งสุดท้าย 6 ครั้งสุดท้ายนะคะจะนำคุณขึ้นไปสู่ระดับใหม่โดยสิ้นเชิงตรงที่ที่คุณจะอาบเอิบด้วยการสำนึกรู้คุณในทุกๆอณูของร่างกายและจิตใจ คุณจะเรียนรู้วิธีใช้พลังมหัศจรรย์แห่งการสำนึกรู้คุณในการช่วยคนอื่นๆทำให้ปัญหาต่างๆมลายไปและแก้ไขสถานการณ์หรือสภาวะการด้านลบที่คุณอาจต้องเผชิญได้ ตลอดช่วงชีวิต การสำนึกรู้คุณพกพาได้ คุณพาไปได้ทุกที่ที่คุณไปไม่ว่าคุณจะไปที่ใดความมหัศจรรย์ ก็บังเกิดได้ค่ะ และมาเริ่ม ฝึกปฏิบัติการมหัศจรรย์ 28 วันกันนะคะ ความฝันของคุณคืออะไรคะ ความฝันของคุณคืออะไรคะใน ช่วงสุดท้ายของบทนี้นะคะหนังสือมหัศจรรย์ค่ะคุณรอนดาเบิร์น มาชวนเราค่ะให้เขียนความฝันนะคะมาเริ่มกันเลยค่ะ ปฏิบัติการมหัศจรรย์หลายอย่างออกแบบมาเพื่อช่วยให้คุณทำฝันให้เป็นจริงได้ ฉะนั้นคุณต้องชัดเจนนะคะในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆคุณต้องชัดเจนในสิ่งที่คุณต้องการจริงๆค่ะ นั่งลงค่ะ แล้วทำรายการสิ่งที่คุณต้องการจริงๆในทุกแง่ทุกมุมของชีวิต ทุกแง่ทุกมุมของชีวิตนะคะว่าคุณต้องการอะไรจริงๆคิดให้ละเอียดละออในสิ่งที่คุณต้องการจะเป็น ทำหรือมีในชีวิตทั้งในด้านความสัมพันธ์อาชีพการงานการเงินสุขภาพและทุกส่วนที่สำคัญกับคุณคุณอาจจะเขียนอย่างละเอียดถี่ถ้วนและเจาะจงเท่าที่จะทำได้ก็ได้แต่จำไว้ว่า หน้าที่ของคุณก็คือแค่จดรายการสิ่งที่คุณต้องการ แค่จดรายการสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ไม่ใช่วิธีที่คุณจะได้สิ่งที่ต้องการ ไม่ใช่วิธีนะคะแค่จดรายการไม่ต้องเขียนวิธีค่ะ คำว่าวิธีจะพร้อมสำหรับคุณเมื่อการสำนึกรู้คุณเดินหน้าความมหัศจรรย์ค่ะวิธีจะมาเองค่ะเมื่อคุณ พร้อมเมื่อคุณสำนึกรู้คุณเดินหน้าความมหัศจรรย์นะคะวิธีจะพร้อม ขอยกตัวอย่างนะคะ อย่างละเอียดเลยค่ะคุณรอเดอร์เบิร์นให้ไว้นะคะถ้าอยากได้งานที่ดีขึ้นหรืออยากได้งานในฝัน ให้คิดถึงทุกสิ่งที่คุณอยากให้งานที่อยากทำ เป็นนะคะให้คิดถึงสิ่งที่คุณอยากให้งานที่อยากทำเป็นแบบนั้นนะคะให้คิดเลยค่ะ คิดถึงสิ่งที่สำคัญกับคุณเช่นชนิดของงานที่อยากทำคุณอยากรู้สึกอย่างไรในการทำงานบริษัทชนิดไหนที่คุณอยากทำงานด้วยคนประเภทไหนที่คุณอยากทำงานด้วยช่วงเวลาที่คุณอยากทำงานอยากให้งานที่ทำอยู่ที่ไหนอยากได้รับเงินเดือนเท่าไหร่นะคะ คิดให้ถ้วนถี่ให้ชัดเจนทุกอย่างที่คุณต้องการเกี่ยวกับงานและจดรายละเอียดเอาไว้ทั้งหมดค่ะ จดรายละเอียดเอาไว้ทั้งหมดนะคะเดี๋ยวมาชมมาฟังนะคะตัวอย่างในด้านอื่นๆต่อไปค่ะ ตัวอย่างถัดไปนะคะของความฝันค่ะ ถ้าอยากได้เงินเพื่อการศึกษาลูกๆให้เขียนรายละเอียดการศึกษา ของลูกๆรวมทั้งคิดว่าอยากให้เข้าโรงเรียนไหนค่าเล่าเรียนเป็นเท่าไหร่ ค่าหนังสืออาหารเสื้อผ้าค่าพาหนะเป็นเท่าไหร่เพื่อคุณจะได้รู้แน่ชัดว่าคุณต้องการเงินสักเท่าไหร่นะคะถ้าอยากท่องเที่ยวเขียนรายละเอียดของประเทศต่างๆที่คุณอยากไป ต้องการเที่ยวนานแค่ไหนต้องการเห็นหรือทำอะไรบ้างต้องการพักที่ไหนต้องการท่องเที่ยวด้วยวิธีใด ถ้าอยากได้คู่ที่สมบูรณ์แบบ ให้เขียนรายละเอียดทุกอย่างว่าอยากให้คนคนนั้นมีคุณสมบัติอย่างไร ถ้าอยากปรับความสัมพันธ์ให้ดีขึ้น เขียนรายละเอียดความสัมพันธ์แบบที่คุณต้องการปรับปรุง และอยากให้ความสัมพันธ์นั้นๆเป็นแบบไหน ถ้าอยากมีสุขภาพดีขึ้น หรือสภาพร่างกายแข็งแรงขึ้น ให้เจาะจงลงไปเลยว่าคุณอยากให้สุขภาพหรือร่างกายปรับปรุงไปในทางไหนบ้าง ถ้าอยากได้บ้านในฝัน ให้เขียนรายละเอียดทุกอย่างว่าบ้านที่ต้องการเป็นอย่างไร ทีละห้องทีละห้อง ถ้ามีสิ่งที่อยากได้เฉพาะเจาะจงอย่างรถยนต์เสื้อผ้าหรืออุปกรณ์เครื่องใช้ก็จดลงไปด้วย ถ้าอยากทำอะไรสำเร็จเช่นสอบผ่านได้ปริญญาชนะในเกมกีฬาเป็นนักดนตรีเป็นหมอนักเขียนนักแสดงนักวิทยาศาสตร์หรือเป็นนักธุรกิจได้สำเร็จหรืออะไรก็ตามที่คุณอยากทำให้สำเร็จก็จดลงไปและเจาะจงให้ได้มากที่สุด ฉันอยากขอร้องคุณจริงๆว่าให้คุณหาเวลาดูรายการในฝันของคุณตลอดชีวิตเลย วิธีการง่ายๆในการทำรายการสิ่งที่คุณต้องการคือจำแนกออกเป็นหัวข้อหัวข้อดังนี้นะคะ สุขภาพและร่างกาย อาชีพและการงาน เงิน ความสัมพันธ์ ความปรารถนาส่วนตัว สิ่งของที่เป็นชิ้นเป็นอัน เมื่อเราแบ่งหมวดหมู่ได้แล้วนะคะ สุขภาพร่างกาย อาชีพและการงาน เงิน ความสัมพันธ์ ความปรารถนาส่วนตัว สิ่งของที่เป็นชิ้นเป็นอัน จากนั้นจดสิ่งที่คุณต้องการลงในแต่ละหมวดค่ะ จดจดจดลงไปในแต่ละหมวดเลยนะคะ เมื่อชัดเจนแล้วว่าต้องการอะไร เราจะให้คำแนะนำที่แน่นอน ให้คุณพบหนทางที่จะได้พลังมหัศจรรย์ จากการสำนึกรู้คุณเพื่อเปลี่ยนชีวิต แล้วคุณก็พร้อมเริ่มการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นและระทึกขวัญเท่าที่คุณเคยผ่านมากับเราแล้วหรือยังคะ วันต่อไปนะคะ เราจะมาเริ่มปฏิบัติการวันที่1เลยค่ะ จะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาพบกันนะคะ